สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเราตกปลาทำอาหาร Channel กันนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะว่าพวกเราจะได้ปลากี่ตัวค่ะ สำหรับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศระหว่างทางนะคะ ก็คือ บ้านของเราจะอยู่ใกล้ตลาดสดนะคะ แล้วมันเป็นวันศุกร์พอดีก็เลยมีตลาดมาแล้วก็รถเยอะนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงหมายตกปลาหมายแรกของเราแล้วนะคะ ก็คืออยู่ไม่ไกลจากตัวบ้านของเรานะคะ ก็ประมาณ 3 กิโลได้นะคะ ถึงหมายแล้วค่ะ ถึงหมายแล้วนะคะ ก็คือหมายแรกของเรา เรามาดูกันนะคะว่าหมายแรกของเราจะได้ปลากี่ตัวไหม แต่ว่าช่วงนี้ก็สวีทกันนิดนึงนะคะ เพราะว่านานๆเราจะได้มีเวลาว่างในการออกไปตกปลากันนะคะ หมายแรกของเราไม่ได้ปลาสักตัวนะคะ และเราก็มีการปรึกษากันว่าเราจะไปหมายที่2หมายถัดไปนะคะ เพื่อที่จะ ไปดูว่าหมายที่2ที่เราจะไปจะได้ปลาไหมนะคะ ก็คือหมายที่2ก็อยู่ห่างจากหมายแรกประมาณ500เมตรค่ะ ดูท่าทีแล้วนะคะ ก็คือหมายแรกไม่ได้ปลานะคะ แล้วก็เตรียมตัวกลับเพื่อที่จะไปหมายที่2นะคะ อันนี้ก็คือหมายที่2ของเรานะคะ เป็นหมายที่ห่างจากอันนั้นก่อนอันนี้ก็คือประมาณ500เมตรนะคะ แล้วก็มาถึงหมายตกปลาที่2แล้วก็มาติดตามกันดูนะคะว่าหมายนี้จะมีปลาจะแห้วไหม จะมีตัวโดนไหมนะคะ แต่ก็ภาวนาว่าวันนี้เราจะไม่แห้วนะคะ อย่างน้อยก็ขอติดถุงกลับบ้านสัก1ตัวถึง2ตัวนะคะ เพื่อที่จะไปทำอาหารเย็นกันนะคะ โอ้ มาแล้วค่ะ ตัวแรกมาแล้วนะคะ ตัวแรกมาแล้วค่ะ ดูนะคะว่าไซส์จะขนาดเท่าไหร่นะคะ โห สวย จะไซส์สวยไหมนะคะ โอ้ ตัวแรกไซส์สวยมากเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็น่าจะประมาณ3นิ้วถึง4นิ้วได้นะคะ ขนาดของปลา โชว์หน่อย อันนี้คือปลานะคะ อุปกรณ์ของเราก็มี ไม่มีอะไรมากนะคะ มีเบ็ดแล้วก็มีเหยื่อ อันนี้ก็คือจะใช้เหยื่อปลอมนะคะ แล้วก็มีถุงกอบแก๊บเพื่อที่จะเอาใส่ปลานะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เตรียมตัวที่แบบจะ ออกทริปตกปลา เราไม่มีอุปกรณ์ที่จะจัดเต็มนะคะ ตัวแรกผ่านไปแล้วนะคะ แล้วก็มาติดตามดูตัวที่2นะคะ ว่าตัวที่2จะได้หรือเปล่านะคะ ก็มาติดตามกันดูค่ะ ช่วงนี้ก็อันนี้ก็คือบรรยากาศนะคะ แล้วเพราะว่าเราจะไปตกปลาในช่วงหลังเลิกงานนะคะ ก็เวลาประมาณ 4:30 แบบนี้นะคะ เราจะไป ขับมอเตอร์ไซค์ตกปลาออกทริปกันค่ะ สำหรับตัวที่2เราก็รอนานมากเลยนะคะ เพราะว่าบางทีคุณวิศวกรเขา โยนเบ็ดไปแต่เวลาเราดึงเบ็ดเข้ามาปลาวิ่งตามแต่ว่ามันไม่กัดเหยื่อของเรานะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าปลามีน้อยหรือว่าเหยื่อของเรามันไม่ดีนะคะ โอ้เหมือนน้ำไหลเหมือนได้ปลามาแล้วค่ะทุกคนปลามาแล้วนี่คือตัวที่2นะคะโอ้กำลังพูดอยู่ว่าปลาไม่มีหรือเปล่านะคะ อันนี้ไซส์ที่2ก็ขนาดตัวก็น่าจะเท่ากันกับไซส์แรกนะคะ เอาปลามาโชว์หน่อยค่ะปลาเข้ากล้องหน่อย โชว์ปลาค่ะนี่ค่ะ หนูก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าปลาอะไรนะคะ เพราะว่าแต่คุณวิศวกรก็บอกว่าปลากระสูบขีดนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าภาษาอื่นเขาจะเรียกว่าปลาอะไรนะคะ ตัวที่2ค่ะ ตัวที่2ภาวนา วันนี้ที่แรกก็ว่าขอ2ตัวนะคะ แต่ภาวนาว่าตัวที่3ต้องมาแน่นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มค่ำลงแล้วนะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์ก็เริ่มตกแล้ว เดี๋ยวอีกสักพักเราก็จะ กลับบ้านกันนะคะ เพื่อที่จะนำปลาไปทำกับข้าวกันค่ะ หมายที่2ที่เรามาตกนี้ก็คือน้ำยังไม่ลดนะคะ สมมติว่าถ้าน้ำลดมันก็จะมี เป็นเหมือนหาดทรายนะคะ เราสามารถเดินลงไปข้างล่างเพื่อที่จะไปโยนเบ็ดได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้น้ำยังไม่ลดก็เลยมีป่าหญ้าพวกป่าหนามอะไรเยอะไปหน่อยนะคะ มันก็จะลงยากนิดนึงนะคะ หมายตกปลา รอลุ้นตัวที่3กันนะคะ ก็คือสมมติว่าถ้าเราได้ตัวที่3เสร็จเราก็จะกลับบ้านเลยนะคะ เพราะว่าค่ำนะคะ โอ้มาแล้วค่ะทุกคนตัวที่3นะคะ แต่ว่าไซส์ว่าจะเหมือนไซส์แรก อ๋อ ตัวนี้น่าจะไซส์ 2-3 นิ้วนะคะ เล็กกว่าเพื่อนนิดนึง แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ดีใจที่เราได้ปลา วันนี้เราก็ได้3แต้มนะคะ นี่ค่ะ ขนาดของไซส์ปลานะคะ คนตกปลายิ้มแฉ่งเลยค่ะ ก็คือคนตกปลายังไม่อยากกลับนะคะ แต่ว่าคนที่ไปด้วยอยากกลับแล้วนะคะ เพราะว่ามันค่ำแล้วนะคะ เขาก็ นานๆ เขาบอกว่านานๆจะได้ออกมาตกปลาสักที เพราะว่าเหนื่อยจากการทำงานแล้วนะคะ แต่เราก็เหนื่อยจากการทำงานแล้วก็ยังมาตกปลาอีกนะคะ ก็คือคนตกปลาก็ยังยืนตกปลาอยากตกปลาต่อไปนะคะ แต่ก็ไม่ได้ดูเวลาเลยนะคะ ว่าตอนนี้จะ 18 นาฬิกาแล้วนะคะทุกคน ก็คือคิดว่าปลาน่าจะหมดแล้วนะคะ เพราะว่าเราก็ได้มา3ตัวแล้วนะคะ ก็รอให้น้ำลดลงอีกสักนิดนึงนะคะ แล้วค่อยจะมาตกปลากันอีกทีนะคะ ก็คือยังไม่กลับนะคะ ก็เดินลัดเลาะ ป่า ไปตกปลาเรื่อยๆนะคะ ถึงแม้ว่า จะค่ำแล้วก็จะไม่ได้ปลา หลังจากตัวที่3อีกแล้วนะคะ แต่คุณวิศวกรก็ยังเฝ้ารอว่าตัวที่4ต้องมาแน่ นี่นะคะก็คือผลงานของเรานะคะ วันนี้เราได้ปลา3ตัวนะคะ ขนาดก็น่าจะ2นิ้วถึง4นิ้วได้นะคะ โบกมือทักทาย ผู้ติดตามหน่อยโบกมือทักทายค่ะสำหรับวันนี้นะคะตกปลาทำอาหาร Channel เราก็ จบทริปตกปลาหลังเวลาทำงานกันแล้วนะคะกลับบ้านได้ค่ะขอบคุณผู้ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะสำหรับที่ใคร สนใจในเรื่องของการตกปลานะคะก็สามารถเข้ามาชมคลิปของเราได้นะคะก็คือใน ช่องของเราจะทำเกี่ยวกับการตกปลานะคะไม่ว่าจะตกปลาหน้าดินหรือตกปลาตามเขื่อนต่างๆนะคะไว้มีโอกาสคลิปหน้ามาติดตามดูนะคะว่าพวกเราสองคนจะไปตกปลากันที่ไหนและจะมีคลิปอะไรใหม่ๆไหมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ